สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันกับไหมอีกแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้น่ะจะไม่ได้เจอกับไหมที่จังหวัดน่านนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้น่ะ ไหมกลับมาทำเกษตรอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ จากจริงๆแล้วปกติไหมเป็นคนขอนแก่นนะคะ แต่ว่าไปได้แฟนที่น่านนะคะ ที่น่านเราก็ทำสวนผักกูด แต่ทีนี้พอไหมได้กลับมาอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เพื่อนๆ มาที่ขอนแก่นไหมก็เลยเอาผักกูดที่จังหวัดน่านนะคะ มาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ที่นี่ด้วยนะคะ ที่ขอนแก่น ตรงนี้ก็คือจะเป็นสวนผสมผสานที่พ่อของไหมได้ทำเอาไว้ให้นะคะ ก็ พ่อก็ปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นลักษณะของเกษตรผสมผสานเนี่ยที่เราชอบทำกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ไหมจะพาเพื่อนๆมาปลูก ปลูกผักกูดในสวนกล้วยนะคะ ก็คือเพื่อนๆสังเกตเห็นว่า ตรงด้านหลังของไหมเนี่ยเห็นไหมคะ ก็คือมันจะเป็นลักษณะของร่มกล้วย ซึ่งพ่อไหมจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้คือมันทำเลเหมาะในการปลูกผักกูด เพราะว่าผักกูดเขาชอบร่มลำไรเนาะ แล้วก็ชอบความชื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเลที่ไหมเลือกปลูกผักกูดที่ขอนแก่นแปลงแรกของไหมนะคะ ที่สวน บ้านสวนปณิดานะคะ ก็คือจะเป็นปลูกใต้สวนกล้วยก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่เหลือเราจะขยับขยายลงไปในนาหรืออะไรเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้ไหมก็จะมาปลูกผักกูดในสวนกล้วยก่อนนะคะสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการปลูก ก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเรา ได้ต้นพันธุ์มาแล้วไหมก็ทำการอนุบาลไว้นะคะเพื่อนๆ จนกระทั่งเขาเริ่มมี รากเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็พอมีรากเขียวอ่อนแล้วไหมก็จะนำมาปลูกระยะปลูกเนี่ย ก็คือ สามสิบคูณห้าสิบ เซน ความกว้างความยาวนะคะ ระหว่างต้นเนาะ หรือว่าเราจะปลูก ห้าสิบคูณห้าสิบ ก็ได้ แต่สำหรับตรงนี้เนี่ยไหมจะเน้นเป็นปลูกถี่หน่อยประมาณ สามสิบ เซนนะคะ
เพราะพื้นที่น้อย
เพราะว่าพื้นที่เราน้อยแล้วก็จำกัดนะคะ อีกหน่อยเราค่อยขยายเพิ่ม ตอนนี้คือไหมเน้นคือปลูกเอาไว้ขายยอดนะคะ เพราะว่าผักกูดเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงมาทางขอนแก่นแล้ว แล้วก็คนเริ่มรู้จักกินแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไหมก็จะมาปลูกผักกูดแล้วก็ทำสวนผักกูดที่นี่นะคะ คือทั้งปลูกเพื่อขายต้นพันธุ์แล้วก็ปลูกเพื่อที่จะเก็บไว้ เก็บยอดขายด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นทางเลือกที่ไหมเคยทำสำเร็จที่น่านแล้ว ไหมก็จะนำผักกูดเนี่ยมาขยายพันธุ์ต่อที่จังหวัดขอนแก่นด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวิธีการปลูกก็คือง่ายๆเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ คือไหมจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวเนาะ
ลักษณะต้นผักกูด
นี่คือลักษณะต้นผักกูด อันนี้คือไหมเก็บไว้นานไปหน่อยนะคะ มันเดินทางไกลมานิดนึงนะคะ อาจจะดูดำๆดูเหี่ยวๆนิดนึง แต่ว่าเขายังเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ เพื่อนๆสังเกตจะมียอดอ่อนเขียวๆนะคะ โผล่ขึ้นมาอยู่อะไรเงี้ย ก็คือไหมอันเนี้ย น่าจะประมาณเกินสัปดาห์แล้วค่ะ น่าจะประมาณสองสัปดาห์เกือบสามสัปดาห์ได้ละอะไรเงี้ย เพราะว่าไหมไม่มีเวลาปลูก เพราะว่ายุ่งๆกับงานหลายอย่างนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมีเวลาละ ก็คือเมื่อเราได้ต้นผักกูดที่เรา เอามาจากน่านแล้วนะคะ แล้วก็อนุบาลไว้พอสมควรแล้ว ตอนนี้ก็ วิธีการปลูกก็คือ เราใช้ไม้ไผ่เหมือนเดิมนะคะเพื่อน คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุกตกแบบติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้เสียมหรือว่าจอบขุดก็ได้นะคะ เราสามารถใช้ ไม้ไผ่กระทุ้งให้เป็นหลุมนะคะเพื่อนๆ วิธีการปลูกแบบนี้ง่ายมาก สะดวกสบายนะคะ เพราะว่ามันจะขนาดหลุมเนี่ยจะเท่าต้นผักกูดพอดีนะคะ แล้วก็แค่นำผักกูดลงไปในหลุมที่เรากระทุ้งไว้ก็เท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือระยะห่างคือตามใจเราเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับของไม้นี่มันจะปลูกทีนิดนึงเนาะ เนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่นะคะ
อือฮึ
พื้นที่น้อย พื้นที่ในการปลูกนะคะ นี่ กระทุ้งกระทุ้งแล้วก็ เอาต้นผักกูดเสียบลงนะคะ ก็ถมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็แค่นี้เอง อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้หมายเพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จ ส่วนหญ้าที่เราตัดลงแล้ว แล้วก็ให้เขาคลุมดิน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดิน แล้วก็เวลาเขาเปื่อยเน่าก็จะกลายเป็นปุ๋ยด้วยนะคะ โอ้อันนี้แตกยอดเยอะเลย
โอ้ เก็บกินเลยเลยไหม
สองยอดแล้ว
เก็บกินเลยได้ไหม
กินได้แล้วค่ะ เนี่ย
อือฮึ
แต่ว่าหมายยังไม่เก็บกินนะคะ หมายจะไว้ให้เขาโตก่อน
อืม
ปลูกก่อน ปลูกก่อน ปลูกผักกูดก่อน ถมเลย
เอาเร็วๆเด้อ
ถมเร็วๆจะได้กินเร็วๆนะคะ อันนี้คือแปลงผักกูดที่ใหม่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือปลูกผักกูดในสวนกล้วยนะคะ นี่ อันนี้เป็นแปลงปลูกทดลองนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือไหมปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะใช้ผักกูดอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ต้นนะคะ ทั่วบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือไหมปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือที่ไหมเลือกแปลงปลูกที่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีร่มของกล้วยนะคะ จะมีต้นกล้วยปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็แค่นำผักกูดนะคะ ลงมาปลูกที่ บริเวณ ใต้ร่มกล้วยนะคะ บริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อืมผักกูดก็จะได้ร่มเงานะคะ จากต้นกล้วยแล้วที่สำคัญเนี่ย ก็คือเขาจะอยู่ตรงใกล้ๆสระน้ำด้วยนะคะ เวลารดน้ำก็จะสะดวกสบายในการรดน้ำในการตักน้ำไปรดหรือว่าในการสูบน้ำขึ้นไปรดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแปลงผักกูดแปลงสาธิตนะคะ แปลงแรกที่ไหมปลูกในพื้นที่ สวนของไหมนะคะ สวน บ้านสวนปณิดานะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ นี่หลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยแล้วก็ สวยงามอย่างที่เห็นนะคะ สำหรับสแลนที่ไหมขึงไว้ตรงนู้นนะคะ ก็สาเหตุที่ขึงสแลนไว้เพราะว่าก็คือมันเป็นทางเดินนะคะ ไหมก็เลยล้อมสแลนเอาไว้ก่อน ตรงฝั่งที่เป็นทางเดินนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนเดินผ่านนะคะ แล้วก็เหยียบต้นผักกูดของเรา เพราะว่าต้นผักกูดของเราเนี่ยเพิ่งจะปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นผักกูดเพิ่งปลูกเขาจะยังไม่มียอดนะคะ บางทีคนมาแต่เช้ามืดหรือมาตอนเย็นๆนะคะ มาใช้พื้นที่แถวๆบริเวณนี้ใกล้ๆสระนะคะ เขาก็จะมองไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผักกูดเขาโตแล้วใหม่ก็จะนำสแลนนี่ออกไปนะคะ ตรงนี้ทำเลดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมในตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ไหมปลูกผ่านไปได้หนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนไหมก็จะมาอัปเดตผักกูดให้เพื่อนๆชมนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไหมในการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักกูดหรือเทคนิคดีๆอะไร หรือปัญหาอะไรที่เพื่อนๆเจอก็สามารถทักทายทักถามกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไหมเคยมีประสบการณ์ผ่านมา ไหมก็จะให้ข้อมูลให้ความรู้นี้กับเพื่อนๆได้นะคะ ยังไงก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ทำเกษตรด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไหมก็ขอขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ